เอาละครับก็ต้าจะหากันเลยครับ วันนี้จะมาสอนแก้ valorant เอ่อ อัปเดตไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็รอบนี้ของผมเป็นนะครับ เป็นของปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็มีคนทักมาเยอะนะครับ เป็นทักของคลิปเก่านะครับ ก็เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ กดอัปเดตยังไงก็ไม่ได้นะครับ คลิปเก่านะมันคือจะเป็นตัวอาการหนักน่าจะไม่เป็นกันแล้วมั้ง เดี๋ยวนี้เหมือนตัวเกมจะอัปเดตอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็วิธีก็ง่ายๆครับ search ไปเลยครับแอปแอ App and install โปรแกรมนะครับ ก็กดเข้าไป แล้วก็หา Riot Vangraud นะครับ ก็ตัวดีของเราครับ คนดีคนเดิม Riot Vangraud นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเป็นตัวสีดำๆนี่นะครับ ก็กด uninstall ไปครับปึ๊บ ถ้าขึ้นมาไม่ต้องสนใจครับ กดยัดไปเลยครับ อืม มันจะหายไหมครับ ก็อย่าอย่ารีบก็ได้ครับ ไม่ไม่ไม่ต้องรีบก็ได้ เดี๋ยวมันก็หายไป ถ้าไม่แน่ใจก็ refresh ดูครับ อ๋อ ถ้ายังไม่หายก็กดลบไปเลยครับ อืม อีกรอบหนึ่ง ฮะ หาย <laughs> จริงๆก็รอไปก็ได้ครับ ผมใจร้อนเอง โอเค ก็กดลบไปเป็นตามปกติครับ แล้วก็ลอง refresh หายทีหนึ่งก็จะไม่เจอแล้วครับ อืม โอเค จากนั้นก็ไปลองกดอัปเดตดูนะครับ ก็ อืม อืม ลองออกเกมเข้ามาก่อน นะครับ ให้มัน มันอาจจะขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ กดลองกดไปก่อน ลองกดอัปเดตไปก่อน แต่มันก็ยังอัพไม่ได้หรอกครับ ต้องไปรีคอมนะครับ ก็สักรอบหนึ่ง โอเค ก็มารีรอบที่สองก็กดเข้ามาครับ แล้วก็จะไม่มี <coughs> แล้วก็จะไม่มี อ่า รูปดาวน์โหลดขึ้นแล้วนะครับ ก็ ก็กรอกรหัสไปครับ สำหรับใครที่ อ่า หายในรอบนี้ก็ไม่ต้องทำ อ่า ไม่ต้องรีรอบต่อไปครับ ของผมจะล็อกอินไม่ได้ครับ รอบที่สอง ก็จะทำยังไงก็ล็อกอินไม่ได้ครับ มัน <coughs> ลอง เราสามารถไปลองใน Riot Self ได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะล็อกอินไม่ได้แบบถาวรนะครับ แล้วก็มาลองเข้าใน Riot Self ดูนะครับ มันจะเข้าได้ปกติครับ เพราะว่ารหัสเราถูกแล้วแต่ valorant มันยังไม่เข้าครับ เหมือนตัว Riot Vangraud มันยังจะใช้ไม่ได้ครับ ก็ในส่วนของ Riot Self ก็จะล็อกอินได้ปกตินะครับ นี่นะครับ คือเข้า Valorant ได้ด้วยนะครับ ประเด็น <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แต่ทุกคนอย่าไปรอเลยครับ อย่าไปรอมัน อย่าไปรอมันโหลดเลยครับ เพราะว่ามันไม่ได้แน่นอนครับ ถ้าใครยังไม่ได้รอบนี้เราก็ไปรอบต่อไปครับ ก็จะไปรีในส่วนของรอบที่สามครับ กดรีไปเลย ก็ให้กดเข้าเกมตามปกตินะครับ ก็สำหรับรอบนี้ เราจะสามารถเข้า ไอ ดี ผ่านทาง Valorant ได้เลยนะครับ ไม่ไม่ต้องไปเข้าผ่าน Riot Vanguard ปึ๊บ โอเค ก็เดี๋ยวเร่งคลิปเป็นคูณสองครับ นี่นะครับ ก็จะได้แบบปกตินะครับ ไม่ต้อง อ่า ถ้าใครไม่ได้ในกรณีนี้ก็ลองไปทำในคลิปก่อนหน้านี้ครับ จะต้องโหลด Riot Vanguard แยกเข้ามานะครับ แต่บางคนก็ทำแค่นี้ก็ได้แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปโหลดแยกครับ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวปัญหามันจะบานปลายนะครับ Legend ใหม่ก็กดซื้อไปเลยครับ รวย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ